สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมเรื่องราวของการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขยายโอกาสซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับชาติพิซซ่าของโรงเรียนบ้านหนองต่อสพป.ชัยนาทซึ่งมีการดำเนินการตามสิ่งที่เราได้วางแผนให้มีทั้งหมดครบทั้ง3มิติเลยในเรื่องของการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง3ด้านนะคะรวมทั้งการฝึกเข้าใช้ระบบ Computer Based Test และยังการมีเทคนิคของการสอนเพื่อให้นักเรียนมีความสนุกโดยผสมผสานความสนุกเข้าไปในความสุขในการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นโดยผ่าน Gamification นะคะแล้วยังทำให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสในการเข้าถึงองค์ความรู้แล้วเหลาความคิดในการวิเคราะห์ผ่านบทอ่านยาวๆซึ่งบทอ่านตัวจุดนี้นะคะจะเป็นสถานการณ์ที่เรานำเรื่องของ ปัญหาในชีวิตประจำวันหรือบทอ่านที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนำเข้ามาสู่การเชื่อมโยงระหว่างองค์ความรู้ซึ่งการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะก็เด็กสามารถที่จะไปเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาตามนโยบาย Anywhere Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและ เป็นไปตามนโยบายจุดเน้นของสพฐโดยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐของพวกเราทุกคนนะคะในการยกระดับคุณภาพการอ่านการคิดวิเคราะห์และยังสามารถที่จะส่งเสริมนำไปสู่ความเป็นเลิศในการที่จะนำผลมาเติมเต็มการพัฒนาให้ตรงจุดและมีทิศทางและสุดท้ายนี้นะคะคุณภาพการศึกษาที่เราจะยกระดับทั้งประเทศโดยของแถมคือคะแนนพิซซ่าลงสู่สถานศึกษาไม่ว่าโรงเรียนนั้นจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสหรือโรงเรียนมัธยมที่มีความพร้อมสูงล้วนแล้วแต่ได้รับโอกาสเท่ากันและเรามาดูสิคะว่าผลของการพัฒนาจากตรงนี้จะเป็นอย่างไรโดยตัวอย่างจากสพป.ชัยนาทจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามรับชมกันค่ะ
รัฐมนตรีอยากจะมาเรียกร้องให้พวกเราทุกๆคนมาสู้กับความท้าทายในการที่เราจะต้องมาช่วยกันขับเคลื่อนการศึกษาของเรา
เรามาร่วมกันยกระดับมาตรฐานการศึกษาทั้งประเทศโอกาสของนักเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดใดๆ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โดยนายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท พร้อมคณะศึกษานิเทศ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้กำหนดนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดทั้ง 154 โรงเรียน ใช้แนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า เป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ผ่านศูนย์พิซซ่าสพป.ชัยนาท โรงเรียนบ้านหนองต่อ เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัด ที่ดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า ที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่า และดำเนินการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ พิซซ่าทั้งระบบ
พร้อมกันนะครับทุกคนเข้ามาพร้อมกันแล้วนะครับ 1 2 3 เริ่มครับ
จากการขับเคลื่อนการดำเนินการร่วมกัน ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท และสถานศึกษาในสังกัด โดยศูนย์พิซซ่าสพป.ชัยนาท เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัด โดยผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน มีแนวทางการพัฒนา และส่งเสริมที่เป็นรูปธรรม นักเรียนได้รับการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ ตามสมรรถนะความฉลาดรู้ ในการเตรียมความพร้อมรับการประเมินระดับนานาชาติพิซซ่า และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการยกระดับและเพิ่มศักยภาพของนักเรียน สู่ความเป็นเลิศด้านการอ่าน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สู่ความเป็นเลิศตลอดไป
กับผมคิดว่าการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางข้างต้น เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการพัฒนาสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนได้ ให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ และนอกจากนั้นผมยังใช้ Gamification ให้นักเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ตามนโยบาย Anywhere Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วย และสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ในการยกระดับและเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ
หนูรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แต่ละกิจกรรมช่วยให้หนูได้ฝึกคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น
และครูยังได้นำ gamification มาใช้ในการเรียนทำให้ทุกอย่างสนุกขึ้นมากเลยค่ะ เกมที่ครูให้เล่นทำให้หนูอยากเรียน และอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ ที่สำคัญครูยังมีข้อสอบ ให้พวกหนูเข้าไปฝึกทำได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยค่ะ
มันว้าวมากเลยค่ะ
มันว้าวมากเลยค่ะ